รอ น้องเต๋า อเนกลาภครับ จากในท้องเรื่องน้ำยอกอก
โลโล นู่นน่ะนก เอียงโคง มันบินเข้าไปในโพรงนกเอียง เจ้าของเขาว่าและยังมีหน้ามาเที่ยง ว่าอ่อยเอียงอ่อยเอียง วันนกเอ่ย นกกระจาบ มันบินเข้าไปในโพรงนกเอียง แน่เจ้าของเขาว่าและยังมีหน้ามาเที่ยง ว่าอ่อยเอียงอ่อยเอียง ว่านกเอ่ย นกแองกี้เบิร์ด มันบินเข้าไปในโพรงนกเอียง เฮ้ยเจ้าของเข้ามาและยังมีหน้ามาเที่ยง ว่าอ่อยเอียงอ่อยเอียง เอ้ยมันบินเข้าไปกันตั้งหลายตัวเฮ้ยแล้วมันไม่เบียดกันหรือไงอะ มันบินเข้าไปเลย เขาไปอยู่ในโพรงเดียวกัน น่ากลัว ฉันเองก็มีชื่อไวหล่น พ่อกับแม่ฉันเนี่ยมาฝากฉันไว้กับท่านขุนหาร ขุนหารเนี่ยตอนฉันมาอยู่แรกๆนะดีมากเลยเงินเดือนฉันเนี่ยฉันจบป.2 เงินเดือนฉันเนี่ย80,000กวาดมั่งถูมั่งทำความสะอาดบ้าน เงินเดือน 80,000 มีที่ไหนอยู่กับขุนหารนี่แหละฉันอยู่มา7 ปี 8 ปีอะตอนนี้นะเหมือนได้เลื่อนขั้น นะ เหมือนได้เลื่อนขั้นเคยได้ 70,000 80,000 ตอนนี้เหลือ7 บาท 8 บาทแล้ว โอ้โห โมโหน่าดูเลยไม่รู้ว่า ทำไมเขาเลื่อนขั้นฉันลงหรือไงก็ไม่รู้ จาก 70,000 80,000 เหลือ7 บาท 8 บาทแล้วโมโหดิคนหารเนี่ยก็เป็นคนไม่ดีนิสัยแย่เขาเรียกว่า ไม่ได้ไม่ดีก็ตบไม่ได้ไม่ดีก็เตะนะอยู่ใกล้มือก็ตบอยู่ใกล้ตีนก็เตะจนฉันนี่เก็บความแค้นไว้ได้ก้อนหนึ่งนะ เก็บเอาไว้ในหัวใจฉัน นี่แล้วฉันเนี่ย กะเอาไว้นะไอ้เงินเดือน7 บาท 8 บาทที่คุณหารให้เนี่ยนะเดี๋ยวฉันกะว่าฉันเนี่ยจะเอาไปซื้อหวยนี่ถ้าเกิดถูกรางวัลที่หนึ่งนะแม่งเอ้ย ซื้อปืน2 กระบอกเลย คุณหารโมโหใครมาจะมาทำร้ายฉันนะฉันฟักปืนยิงปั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 ง ตบทำไม
โอ้โหไอ้ลน นี่มึงยังจะถามอีกแล้วว่ากูตบมึงทำไม
อ่ะ
ก็มึงอยู่บ้านเนี่ยนะแทนที่จะช่วยปัดกวาดเช็ดถูบ้านให้มันสะอาดเรียบร้อย
จ้ะ
มึงกลับมานั่งนินทากูซะอย่างนั้นไอ้ชิบหายนี่
และ แกได้ยินว่าไง
ก็กูเข้ามาเนี่ยกูได้ยินเลย
ได้ยินว่า
ว่ามึงนี่แค้นกูจัด
อ่ะ
จะเก็บตังค์2 บาท 3 บาทที่กูให้ไปซื้อหวยพอมึงถูกรางวัลที่หนึ่งขึ้นมา
อืม
มึงก็จะซื้อปืน2 กระบอก
เออ
พอกูมาถึงมาตบมาตีมึง
อือ
มึงก็จะฟักปืนยิงกูปังปังปังเลยไง
แกได้ยินอย่างนั้น
ก็เออที่ว่า
คนหารคนอย่างแกเนี่ยเขาเรียกคนหูตอแหล
เป็นไงวะ
หูตอแหลเป็นยังไงแกรู้ไหม
ไม่รู้อะเต้
อ้าวก็ข้าบอกว่าข้าจะซื้อปืนก็จริง
เออ
วันนี้เนี่ยเวลาแกไปทวงหนี้ที่ใครเนี่ยนะข้าก็จะพกติดตัวไว้เวลาแกมันไม่ยอมให้แกโมโหมันจะไปทำร้ายมันมันเกิดฮึดสู้ขึ้นมาจะมาทำร้ายแกข้าฟักปืนยิงมันปั้งปั้งปั้งเลย
โอ้นี่กูได้ยินผิดไปเหรอเนี่ย
ใช่
โอ้โหถ้ามึงคิดได้อย่างนั้นมันก็ดีนะสิว่าไอ้ลน
เออ
เออขอบใจมากที่มึงอุตส่าห์เป็นห่วงกัน
อ่ะฮะ
<laughs> นี่ถ้ามึงเป็นห่วงกูอย่างนี้นะ
ทำไมอ่ะ
วันนี้กูอารมณ์ดีเงินเดือนเพิ่งออก
จริงหรือเปล่า
เดี๋ยวพาไปเลี้ยงข้าวเลยมึงไปเปล่า
แกจะพาข้าไปเลี้ยงข้าว
เออ
เอออ๋อเขาให้นั่งกินในร้านได้แล้ว
ไปไหม เพิ่งเปิดสดๆร้อนๆเลย
เอ อดีดีดี
เอาไหมล่ะไปไหม
ไปดิ
ถ้ามึงไปแล้วก็อ่ะคนละเล่มกับกู
เดี๋ยว แกไปกินอะไรนี่ต้องพกมีดไปด้วยเดี๋ยว
เอา แหมร้านเปิดทั้งทีกูจะพาไปกินภัตตาคาร
โอ้โห
เออเพื่อเป็ดปักกิ่งมันเหลือใช่ไหมหมูหันมันเหลือมึงจะได้ใช้มีดในเฉือนคอกลับมากินบ้าน
ภัตตาคาร อ่ะ โอ้
เข้าใจยัง
เข้าใจละ
งั้นไป โอ้โหโอ้ โอ้โอ้ เกิดเป็นกองมันสวยจริงนะแก สาวๆไม่แลคนแก่ไม่ลงดาวร้ายรูปหล่อจะไปรอหลังลงโอ้แม่คิ้วโกงตัวโกงอยากดัง เชียร์กูหน่อยเอ้าเชียร์กูหน่อยเชียร์กูหน่อยมึงเชียร์กูหน่อย
เออ โชคดีเถิดนะไอ้หน้าส้นตีน
ไอ้ชิบหายกูบอกให้เชียร์
รับ